ไปนี่จะเป็นป๋องแมนชั่นแล้วนี่ตอนนี้ ไปครับเข้าไปด้านในกัน ว้าว ก็จะจัดแปลก แปลกไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยก็เดินดูเรื่อยๆ เดินชมบรรยากาศ นี่สมชาชาใต้ สมชายชาใต้ นี่ วันนี้เราจะไม่เข้าไปเจาะลึกนะครับก็เดินดูบรรยากาศในงาน โอ้ย นี่ โอ้โห แต่ละบ้านแต่ละบ้าน สวัสดีครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ วันนี้เราจะมาซีคอน มาดู เรื่องเล่าเล่นหลอนๆอีกครั้งครับที่ครับซีคอนบางแค นะครับตรงนี้ก็เป็น สถานีรถไฟฟ้าภาษีเจริญครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใน ซีคอนกันครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ซีคอนวันนี้ไปดูว่ามีอะไรหลอนๆอีกครับ เดินเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปแอบดูตรงนู้นนิดนึง เหมือนเดิมครับนี่ครับ จริงๆเราเพิ่งมาเมื่อตอนธี่หยด คราวที่แล้ว เดี๋ยวมาแอบส่อง <coughs> โอ้ โหนี่ครับ โอ้บรรยากาศเปลี่ยนไปครับนี่ วัด The Shock โอ้ เปลี่ยนใหม่แล้ว <laughs> ครับซีคอนบางแคครับ สถานที่เดิมแต่ว่า จัดการ ใหม่ เป็นเล่าเล่นหลอนหลอน ป๋องการพิมพ์ นี่วัด The Shock เดี๋ยวเราลองเดินไปดู มุมบนมุมนู้นมีอะไร แปลกตามั่ง คราวที่แล้วเรามาตอน ที่หยด แต่ตอนนี้เราจะมาดูว่าตรงนี้ โอ้โหแต่เสียงหลอนเหมือนเดิม <coughs> เสียงหลอนเหมือนเดิม โอ้ นี่ครับมาดูมุมนี้ <coughs> โอ้ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> โทษครับโทษครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นป๋องแมนชั่นนะครับเนี่ย เปลี่ยนเป็นป๋องแมนชั่น นี่ดูมุมบนนิดนึง location ก็จะทำใหม่ ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินลงไปดูด้านล่างกันดีกว่า นะครับ เดินไปดูด้านล่างกันดีกว่า ซีคอนบางแค เมื่อเรามาตอนคราวที่แล้วนี่ <coughs> ที่หยด 3ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง นี่ครับ23 ตุลาถึง2 พฤศจิกายนนะครับ The Shock เล่าเล่นหลอน หลอน1บ้าน หลอน5บ้านหลอน10บ้านมีราคานะครับไปครับ เดินมุมเดิมนะครับมุมเดิม ไปดูที่ว่า มีอะไรบ้าง โอ้โห นี่ถ้าใครอยากหลอนก็ซื้อตั๋วเข้าไปครับ เรามาดูบรรยากาศ แบบใหม่ โอ้นี่เขามีรายละเอียดนะครับ รายละเอียด มีซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ก็มีนะ นี่ โอ้ จัดซะ อย่างหลอนจริงๆคุณยายสปีดคุณสลัน โอ้ แต่จัด <coughs> แบบเขาที่แล้ว จัดสถานที่ หลอนกว่าเขาที่แล้วเนาะ โอ้โหอันนี้ นี่อันนี้จะเป็นตารางเวลานะ เป็นตารางเวลาครับ นี่เป็นตารางเวลานะถ้าใครอยากจะเข้าไปชม โอ้ นี่ครับตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วนะเนี่ยตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋ว ticket ตกใจ ไปยืนมองฉัน นี่ครับเป็นตารางพักบ้านผีสิง จัดได้ นี่อันนี้ก็มีร้านค้าเหมือนเดิมนะ นี่โหดูของขาย ของขาย เข้ากับบรรยากาศ ฮาโลวีน โอ้ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมีร้านขายของ
ไม่พูดถึงเสื้องานนี้ถูก
นี่ ไปนี่จะเป็นป๋องแมนชั่นแล้วนี่ตอนนี้ ไปครับเข้าไปด้านในกัน ว้าว ก็จะจัดแปลก แปลกไปอีกแบบหนึ่ง ก็เดินดูเรื่อยๆ เดินชมบรรยากาศ นี่สมชาชาใต้ สมชายชาใต้ นี่ วันนี้เราจะไม่เข้าไปเจาะลึกนะ ครับก็เดินดูบรรยากาศในงาน โอ้ย นี่
มันมีหลายเจ้า
โอ้ แต่ละบ้านแต่ละบ้าน
ไปนู่นไปนู่นนี่
โอ้โห
ที่ไหนว่าไอ้ที่นี่น่ากลัวแน่
โหดูเขาทำเป็นโซนแบบ เป็นบ้านเป็นบ้านแต่ละไอ้นั่นนะอันนี้เป็นบ้านจอมขมังเวท นี่ โอ้ เดี๋ยวดูดิดูบรรยากาศนี่ก่อน โอ้นี่โรงพยาบาลประจำอำเภอแล้วด้วยโอ้โห สุดยอดมาก โอ้ คืนหลอนเขตป่าช้า นี่ครับดู โอ้ ทำได้ ช่างหลอนเลยกัน วัดป่าช้าฝั่งธน นี่ครับ เอ้ย นี่เราก็ดูร้านขายของดีกว่านี่ อันนี้มีการเวิร์กช็อปเลย เวิร์กช็อป paint ลาย โอ้ มาดูครับนี่ โอ้ ป่าช้า อันนี้เป็นเวิร์กช็อปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของ นี่จะเป็นร้านขายของที่เกี่ยวกับเวิร์กช็อปนะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นขนมของกินนะอันนี้ ขนมปังไส้ครีม ขนมปังไส้ครีมไส้เกลือ นี่ ร้านขนมปังไส้ครีมนะครับ โอ้ โอ้ย
สวัสดีครับคุณลูกค้าสั่งได้นะครับ
น่าทานมากเลยครับดูครับ
โอโคโนมิกิครับสอบถามได้ครับ
โอ้ โอ้ดูจัด อย่างร้อนเลย นี่ครับ ฮาจิ ฮายากิ อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นหมูนะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูปั้นสด อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา โอ้นี่ครับ นี่ <laughs> จะให้ช็อกไปถึงไหนครับนี่ <laughs> กุ้งแช่ อันนี้ร้านนี้เป็นร้านกุ้งแช่น้ำปลานะครับเนี่ย นี่โอ้ นี่มีช็อกโกแลตดูไบด้วยนะ ช็อกโกแลตดูไบ มีสตรอเบอรี่ กล่องละ250โอ้ยโอ้ยทำเสียงตกใจมาก <laughs> โอ้น่าทานมากเลยนะครับนี่ครับ40 บาท3ไม้ร้อยครับ นี่ครับมาเที่ยวนะครับซีคอนบางแคนะครับ นี่ก็จะมีของขายหลากหลายไปนะครับ นี่ ก็จัดไปควบคู่ นี้ก็เป็นแบบว่า location ที่เรื่องหลอนๆ โอ้โห จัดได้อย่างสุดยอดมากเลยนะ <laughs> แต่ดูแล้ว โอ้ย มีเสียงหลอนด้วย <laughs> มีเสียงหลอนด้วย โอ้ย โอ้ย คืนหลอน โอ้ยทำไมน่ากลัวมากเลย ดูคุณหมอป๋อง <laughs> อันนี้เป็นหมี่ไก่ฉีกน้ำพริกนะครับเนี่ย ไก่ฉีกน้ำพริกอันนี้เป็นเค้กร้านเค้กนะครับ โหร้านเค้กนี่น่าทานมากเลยนะครับ ดูเค้กแต่ละอย่าง น่าทานทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ โอ้ นี่ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นชีสเค้กครับนี่ชีสเค้ก ชีสเค้ก อันนี้ก็เป็นร้านขนมปังเนาะ ร้านขนมปัง โหนี่ดูเค้กร้านนี้เยอะมาก เค้กร้านนี้เยอะมากเลยครับนี่ครับ โอ้โห เค้กวิเศษแฟมิลี่ครับ วิเศษแฟมิลี่ น่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นขนมปังเนาะ ร้านขนมปัง โอ้อันนี้จะเป็น อีสานเลเวอร์ไส้กรอกอีสานนะ จะเป็นไส้กรอกอีสาน <laughs> อันนี้เป็นชีสเค้กนะครับชีสเค้ก นะครับ
ทุกวันอันนี้ก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ โอ้ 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 เสียงหลอนเสียงหลอน อุ้ย อันนี้ชิฟฟ่อนนี่ชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนครับนี่ครับ ชิฟฟ่อน โอ้ เนี่ยนี่เป็นทางออกเนี่ย ใครจะหลอนก็ต้องเสียตังค์เข้าไปนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็น โอ้มีมันม่วง เผือกถั่วแดง มีไส้เยอะแยะเลยนะครับ ไส้ให้เลือกหลายไส้ <laughs> เนี่ยดูได้ต่อ นี่ดูนะครับ ชิฟฟ่อน โอ้ นี่ครับ เกี๊ยวจีเกี๊ยวจีครับเนี่ย เกี๊ยวจีครับนี่ครับ โอ้ดูครับ เกี๊ยวจิ๋วน่าทานมากเลยครับครับ นี่อันนี้ก็เป็นคุกกี้ครับนี่คุกกี้ นี่คุกกี้ครับนี่ ก็จะแตกต่างจาก งานที่แล้วนะ แตกต่างจากงานที่แล้ว นี่ โอ้อันนี้เป็นขนมไข่ ขนมไข่สงขลา ทำกันอย่างร้อนๆนะครับ เจ้าดังบรรทัดทองครับ ขนมไข่สงขลา นี่เราก็เดินดูร้านอาหารไป โอ้นี่กับข้าวข้าวต้มนะ พวกข้าวต้ม ข้าวต้ม The Shock ต้ม The Shock นี่ ข้าวต้ม The Shock เนี่ย ของคุณป๋องกำพล โอ้นี่กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายสวรรค์ กุ้ยช่ายสวรรค์ครับเนี่ย กุ้ยช่ายสวรรค์นะครับ เยอะแยะเลย
ลงก่อนลงมา
โอ้อันนี้ก็น่าทานมากเลยครับเนี่ย เป็นทาร์ตนะ ทาร์ตโปรตุเกส ทาร์ตโปรตุเกสครับเนี่ย โอ้โห ดูหน้ากาก หน้ากากยังหลอน อันนี้เป็นขนมจีบจิ๋ว คนเต็มเลย คนเต็มเลยเนี่ย เนี่ยขนมจีบจิ๋วเนี่ย คนเยอะนะครับ อันนี้เป็นโดนัทเนาะ โดนัทไปเดี๋ยวเราเดินบน ออกไปจุดอื่นมั่ง ไปดูว่าโซนอื่นมีอะไรบ้าง โอ้ไส้กรอกไส้กรอกเยอรมัน ไส้กรอกเยอรมันครับ โอ้ นี่อันนี้กุ้ยช่ายเมื่อกี้นี่กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายครับกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายสวรรค์ครับ
ทอดไหมคะ
เดี๋ยวเดินต่อนะ อันนี้ข้าวต้ม The Shock นะ ข้าวต้ม The Shock นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็จะมี เป็นเล่าเรื่องเป็นเรื่องเป็นราว นะครับบรรยากาศ ของในงาน นะครับ โอ้อันนี้มีอะไรในภาพ ต้องเข้าไปชมนะครับ เพราะว่า เป็นการจัดแบบ เล่าเรื่องหลอนๆนะครับ มีอะไรอยู่ในภาพ นี่ครับ <coughs> ตรงโซนนี้ก็จะเป็น อยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ ก็จะมีหลายจุดนะ มีหลายจุด โอ้ยดูเสียงร้องกัน นี่ครับเป็นเล่าเรื่องหลอนๆ เล่าเล่นหลอนๆนี่ครับ23 ตุลาถึง2 พฤศจิกายน 2568นะครับ ครับ โอ้ นี่ ไปมีโซนนี้ โอ้ นี่คนเข้าไปแล้วก็จะออกมาตรงนี้ออกมาก็กรี๊ดกันใหญ่ นี่ครับ มีอะไรในภาพเนี่ย ดูบรรยากาศ บรรยากาศก็ทำนะเหมือนกำแพงวัดเลย โอ้โห23 ถึง 2 พฤศจิกาแต่เป็นเหมือนรูปคุณป๋องทั้งนั้นนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เดินดู วนมาตรงนี้ดูเก็บรายละเอียด นี่ครับน้องๆก็เข้าไป ทางเข้าบ้านคุณยายสปีด โอ้ เดี๋ยวดูดิครับทำซะ อะไรจะ ขนาดนั้น นี่ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดของเวทีนะครับนี่ มีการจัดรายการ ใครจะมานั่งฟังนะครับ นี่ นี่ครับฟังฟรี นี่ เป็นตารางจัดรายการเล่าเรื่องหลอน The Shock เวลา 14 นาฬิกาถึง 15:30 ฟังฟรีนะครับ โอ้นี่ก็มีรายละเอียดแต่ละวันนะครับ วันพฤหัส ยกตัวอย่าง ป๋าออสคุณวีคุณตั้มคุณต่ายนะครับ วันศุกร์ก็คุณตั้มคุณวี ประมาณนี้นะครับ นี่ มาดูดิครับนี่ ก็จะมีนักจัดรายการ มาเล่าเรื่องหลอนๆนะครับ มาเล่าเรื่องหลอนๆ เดี๋ยวเราจะ ดูไป นี่ โอ้นี่ ตาให้เราดูรูป นายกพลทองพับ <laughs> ณป๋องพลานัง มหาเฮียณโตฮาเว The Shock พยันเต <laughs> คุณป๋องคุณลงทุนมากเลย นี่ครับก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆนะ โอ้ นะครับตอนนี้อยู่จัดอยู่ที่ ซีคอนบางแคนะครับ โอ้ <laughs> นี่ครับมีการท้าทายด้วย ผมอยากเห็นครับ นี่ก็จะมีของขายนะครับ เป็นพวกของ เสื้อ หมวกนะครับ นี่ครับ ตัวละ699ไซส์ XL The Shock นะครับ นี่ครับ มีหน้ากาก โอ้นี่ ว้า สุดยอด นี่ก็จะมีการเพ้นหน้าเลยตรงนี้ มีเพ้นหน้าด้วยนะครับตรงนี้ นี่เพ้นหน้าเด็กผู้ใหญ่99 บาท นี่ก็มี คนก็จะมารอ นั่งฟังกันนะรอเวลา บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะนี่เราวนมาถึงตรงนี้รอบ อันนี้ก็เหมือนห้องจัดรายการนะ <laughs> แสดงเป็นตัวอย่างให้ดูนี่ โอ้ ดูซิดูซิ โอ้ นี่ครับบรรยากาศ วัด The Shock วัด The Shock ครับนี่ โอ้ สร้างสรรค์เหลือเกินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป๋องการพิมพ์ตรงนี้ก็ซื้อตั๋วนี่ครับ นี่ วัด The Shock เนี่ย ทำซะ ยิ่งใหญ่มาก นะ ไปครับก็จะประมาณนี้ครับ นะครับอยู่ที่ซีคอนบางแค นี่ใครที่อยากเข้าไปหลอนๆก็มาซื้อตั๋วที่นี่ครับ นะครับ นี่ครับเข้าไปก็จะมีเรื่องหลอนๆนะ มีทางออก บรรยากาศก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ The Shock เล่าเล่นหลอนนะครับ ซีคอนบางแค นะครับ จัด อยู่หลายวันนะครับ จนถึง2 พฤศจิกายนนะครับ ถ้าว่างก็มีโอกาสมาเที่ยวมาชม นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับ อย่างสวยอย่าง หลอนบางร้านขาย นี่ก็เดินวนมาจนถึงนี่ครับ ป๋องแมนชั่น ป๋องแมนชั่นนะครับ คลิปนี้ก็จะปิดตรงประมาณตรงนี้นะครับ นี่ครับกดอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ข้าวนะครับบน